สวัสดีค่ะ อาจารย์นิ่มเทวจิตศิษย์ปู่ 1 ใน 5 พยัคฆ์นักพยากรณ์แห่ง HOROSOCIETY วันนี้อาจารย์นิ่มเทวจิตศิษย์ปู่จะมาแนะนำวิธีการไหว้เจ้าที่กลางบ้านนะคะ อันดับแรกเรามาแนะนำกันก่อนนะคะ ว่าต้องใช้ของอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยขาดไม่ได้ก็คือผลไม้ ผลไม้เราใช้ทั้งหมดจำนวน 9 อย่างนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ อาจารย์นิ่มขอแนะนำเคล็ดลับนิดนึง อย่างน้อยควรจะมีองุ่นช่วยในเรื่องของการเงินนะคะ กล้วยทำอะไรก็จะง่ายราบรื่นนะคะ แก้วมังกรสำหรับเจ้าของกิจการที่มีลูกน้องมีบริวารนะคะ จะได้มีอำนาจในการคุมลูกน้องนะคะ สับปะรดก็จะมีหูตากว้างไกลนะคะ อันนี้อาจารย์นิ่มให้เคล็ดลับแนะนำผลไม้คร่าวๆนะคะ ก็ดูผลไม้ตามฤดูกาลก็ได้ แต่ขอให้เป็นผลไม้มงคลนะคะ อย่างที่สองหมากพลู9คำนะคะ น้ำ5แก้ว ดาวเรือง9ดอก เทียน1คู่ ธูป5ดอกนะคะ วิธีการจัดของปูผ้าขาวกลางบ้านนะคะ ผ้าขาวใช้ผ้าขาว1เมตรก็พอค่ะ ปูผ้าขาวกลางบ้าน หันหน้าเข้าในตัวบ้านนะคะ เวลาการไหว้นะคะ แล้วก็เอาของทุกอย่างวางบนผ้าขาวเลยนะคะ การหันหน้าเข้าในตัวบ้านบางคนอาจจะสงสัยหันยังไง คุณเอาประตูบ้านหน้าบ้านเป็นหลักนะคะ เดินเข้าบ้านมาหาจุดที่เป็นกลางบ้าน แล้วก็ปูผ้าขาวตรงนั้นเลยนะคะ วันที่เหมาะสมสำหรับการไหว้ ไหว้ได้เฉพาะวันอังคารเที่ยงและเสาร์เที่ยงเท่านั้น ในกรณีที่ไหว้เองนะคะ อังคารเที่ยงและเสาร์เที่ยงเท่านั้นนะคะ เพราะถือว่าเป็นวันรับนะคะ ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์นี่จะมาสาธิตวิธีการไหว้ ให้ดูกัน ตรงนี้เลย เดี๋ยวอาจารย์จะพูด วิธีการขอขมา ให้ฟังไปด้วยเลยนะคะ ข้าแต่เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของที่เจ้าของทาง เจ้าของบ้านเจ้าของเรือน แล้วก็บอกบ้านเลขที่ตัวเองนะคะ บ้านหลังนี้วันนี้เป็นวันดี ข้าพเจ้า คุณก็บอกชื่อคุณนามสกุลคุณได้เลยนะคะนำเครื่องสักการะบูชามาตั้งถวาย เพื่อขอขมากรรม หากมีสิ่งใดก็ตามที่ข้าพเจ้าได้ทำผิดไป ทั้งตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมท่าน ขอท่านโปรดงดโทษ เว้นโทษ และอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ และโปรดช่วย หลังจากผ่านพิธีการขอขมาแล้ว ก็ให้ขอพรนะคะ ให้เจ้าที่เจ้าทางช่วยปกปักรักษา ช่วยเปิดทิศเปิดทางให้เงินทองไหลมาเทมา ทำกิจการงานใดจงประสบความสำเร็จทุกประการ นะคะ พูดเสร็จก็ปักธูปได้เลย รอให้ธูปหมดภายในตัวบ้านนะคะ คุณถึงจะดับเทียน แล้วก็ถึงจะลาผลไม้ เพื่อให้ลูกหลานในบ้านได้ทานต่อนะคะ วิธีการลา แค่จับที่ตัวพานหรือที่ถาดผลไม้ แล้วก็พูดว่าขอเดนขอชานให้ลูกให้หลานกินเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วคุณก็ยกออกได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆในการไหว้เจ้าที่กลางบ้านนะคะ หลายคนอาจสงสัยทำไมต้องไหว้เจ้าที่กลางบ้าน ในตัวบ้านคือเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของที่เจ้าของทาง เจ้าของบ้าน เจ้าของเรือนนะคะ ซึ่งต่างกับศาลพระภูมินะคะ ศาลพระภูมิคือเจ้าที่ที่เราเชิญท่านลงมาเพื่อปกปักรักษา แต่การไหว้เจ้าที่กลางบ้านเนี่ยคือไหว้เจ้าที่ที่มีอยู่แล้วในตัวบ้านของคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามทุกอย่างอยู่ในบ้าน เราควรขอขมาท่านนะคะ ควรไหว้3เดือนครั้งหรือ6เดือนครั้งเป็นอย่างต่ำนะคะ หรือใครจะถามว่าไหว้ทุกเดือนได้ไหมได้ค่ะ ได้ตามสะดวกเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็3เดือนครั้ง6เดือนครั้ง และนี่ก็คือเคล็ดลับดีๆจากอาจารย์นิ่มนะคะ ฝากติดตามอาจารย์นิ่มเทวจิตศิษย์ปู่ ได้ทางแฟนเพจ Horosociety 199 Instagram horosociety และทางช่อง YouTube Channel horosociety 199 ถ้าอยากเจอกันตัวเป็นๆนะคะ โทรจองคิวได้เลยที่เบอร์ 0942265194 แล้วพบกันนะคะ